ตัดก็มันไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟมันจะเอาอะไรเล่นวะ แล้วก็ทุบๆไป เจอน้องเขียวอีกแล้วโอ้ยสวัสดีน้องเขียว นี่เป็นไง OptiFine สูงได้ ขวางทางไว้ OptiFine สูงได้น้องซอมบี้ไงจ้าอู้ซอมบี้ทะเลทรายด้วย
On the hill. Over the castle on the hill.
โอเคครับผมทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft ในโลก 1.15 โวนั่นเองนะ Single Player นะ จะสังเกตได้ว่าบ้านมันมีบ้านได้ไงครับ เนื่องจาก part ที่แล้วนะ เราได้ทำการไปทำอะไรไปขุดเหมืองแค่นั้น แล้วผมก็ได้เล่นไปค่อนข้างที่จะไกลนะ ก็คือสร้างบ้านแล้วก็ไอ้พวกนี้มานะ หาว่าเสกนะ ทำเองเนี่ย ก็อันนี้คือ จะทำในอนาคตจะมี mod ต่างๆมานะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังพยายามแก้ไขอยู่นะ นะสำหรับวันนี้ โอเคเดี๋ยวปิดประตูสำหรับวันนี้นะฮะผมมี mod ที่จะมารีวิวนะฮะก็คือมันเป็น mod แบบ เดี๋ยวพาไปดูชั้นสองกันนี่ ไงสวยไปแหละซึ่งสร้างยังไม่ทันเสร็จนะฮะ ซึ่ง part ที่แล้วนะเราได้ทำการลงเหมืองมานะ ซึ่งก็ไปดูช่องหนึ่งเว้ยชื่อว่าอะไรนะ VFF เว็บคุงนะ ซึ่งเขามี mod แบบ mod โคตรโหดเลยเว้ย นะฮะ ซึ่งผมมี mod เหมือนกันนะฮะที่จะมานำเสนอนะแต่คนละ mod กันกับพี่แกเขานะฮะ ซึ่งมันคือ mod แบบเอาเชี่ยอาหาร มันคือ mod แบบ เป็นแบบ mod คุณทำฟาร์มนี้ใช่ไหม ขี้เกียจเก็บไหมขี้เกียจนะฮะ คนที่เกียจอย่างเรานั้นแป๊บนึงหาอาหารกัน นี่นะที่ไปลงเหมืองมาก็มีเพชรมา20 เม็ดนะ เยอะไปไหน คนขี้เกียจอย่างเรานะก็ได้ทำการเอา mod เขาเรียกว่าอะไร mod หุ่นทำฟาร์มนะ ทำ mod นี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ แต่ข้อเสียมันก็ถามว่ามีไหมก็มีนะ อันนี้คือผมเผาบล็อก smooth stone ไว้นะ นี่ไงเจอละ ผมว่าเราจะ ทำอะไรดีก่อนดีวะนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะ ทำการไปลากวัวลากควายแล้วก็ลากแกะลากกงลากแกะมานะ แต่เดี๋ยวก่อนนะเราต้องทำฟาร์มก่อนนะ ทำฟาร์มกันแบบชาวไร่เราเป็นส่วนชาวไร่นะ คลิปนี้ผมว่าก็น่าจะไม่ตัดต่อนะขี้เกียจนะฮะ ขี้เกียจตัดนะ นี่เราก็เก็บมานะ อันนี้คือเราปลูกเสร็จแล้วใช่ไหม ก็จะเก็บอุปกรณ์ของไว้ตรงนี้นะเก็บไว้ เก็บไป มีอะไรอีกไหมโอเคมันน่ามีแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการเขาเรียกว่าอะไร นี่ ผมจะไม่พยายามที่จะพูดคำว่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ มันไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่ ผมว่านะเราขุดหลุมขุดเป็นหลุมไหม นะขุดเป็นหลุมตรงนี้อ่ะ ตรงนี้แหละ ประกาศสักดาแบบ เป็นขุดแถวๆกลาง ไป ขึ้นมาทุบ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 สิเว้ย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนแบบ ไม่ค่อยมีคนเบิร์ดเบียน้องๆคือ ก็เศร้านะเศร้าใจที่แบบ อุตส่าห์นั่งตัดคลิปนั่งทำอะไรก็ทุกวันนี้ขี้เกียจนะมันตัดแล้ว ตัดไปก็ไม่มีใครดู แล้วก็จะอัดโง่ๆอย่างนี้ไปก่อนนะ รอผมนี่แก่เยอะจัดนะรอผมหายขี้เกียจกัน ตอนนี้ผมว่าเราจะทำเป็น เอาทอชออกมาก่อน <coughs> เอาอุดอย่างนี้กันนะฮะ โอเค เราก็จะ ขุดเป็น ที่ชั่วคราวไว้ก่อนนะฮะเราจะไอ้ตรงนี้สำหรับแกะนะฮะ ขุดลงไปสักสาม ก็น่าจะพอแล้วนะ โอเคแล้วเอ้ยน้องแกะนี่น้องแกะ น้องแกะนะฮะ น้องแกะก็จะมาแจมกับเราสักอีกนานเลยนะฮะ ว่าผมจะไปนรกไง โอ้โหเรื่องนี้ นะฮะใครที่สำหรับใครที่ติดตามซีรีส์นี้ก็ไม่ผิดหวังกันอย่างแน่เลยนะ ที่ผมได้ทำการลองคิดว่าผมก็จะปูเนื้อเรื่องแบบนี้แบบนี้นะ นะฮะ ซึ่งใช่ลืมคาบบันไดมาชิบหายแล้วเอ้ยน้องแกมาเด้ เราจะเลี้ยงทุกอย่างนะตามฟาร์มแบบ ตามฟาร์ม เฮ้ย หิวไวจัง skin นะไม่ skin ของ นั่น skin ฟรีอีกแล้ว normal easy พอ คนอย่างฉันนะมันควรจะเล่นอย่าง easy พอ เดี๋ยวเราจะมาเอา เราจะแบบอ๋อบันได หายลืมนะช่วงนี้ลืมบ่อยมากไม่รู้เป็นหิวอะไรนะฮะ เอากูมี stick อยู่แล้วเนี่ย ขายยังไงวะบันได จำไม่ได้อ๋อนี่ เอาเราเอามาสัก3อันก็พอแล้วมั้ง3อันน่าพอละ โอเคเดี๋ยวขอเก็บพวกสแลงสลงสแลงก่อนนะ ส่วนเรื่องบ้านเรื่องอะไรเนี่ยเราก็ค่อยๆมาตกแต่งก็ได้นะ เอาซีดมาโอเค ส่วนช่วงนี้